ครับผมมีอะไรจะเล่าให้ฟัง เรื่องราวมันเกิดขึ้นว่าใครจะไปคิดว่าระหว่างพี่เท้งสุดหล่อของส้ม จะไปร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับพี่หนู ไอการไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยไม่มีใครว่า เพราะการเป็นฝ่ายค้านมันเลือกไม่ได้ เปรียบเสมือนคนที่เลือกเกิดไม่ได้ แต่การจะตายเนี่ยมันตายแบบมีศักดิ์ศรีมีเกียรติยศได้ แต่วันนี้เราได้เห็นพรรคส้มได้ทำการเปื้องผ้า พูดง่ายๆ คือตอนนี้พรรคส้มเนี่ยล่อนจ้อน เป็นส้มที่ไม่มีเปลือกไปแล้ว เหตุเกิดมาจากที่ว่าหลังจากคุณเท้งไปพูดในรายการคุณสรยุทธ์เรื่องการโหวตคุณอนุทินเป็นนายกหลังจากนั้นก็มีการเข้าไปคุยในห้องลับกับคุณอนุทิน ฉากต่อเนื่องฉากทัดมาก็อย่างที่ปรากฏคุณทอมเครือโสพลออกมาแฉคุณโบมีการอัดคลิปของคุณทอมเครือโสพลลง หลังจากนั้นมีการขอโทษแต่สิ่งที่ขอโทษนั้นน่ะเป็นการขอโทษที่เอาความลับออกมาพูด แต่ไม่ได้ขอโทษว่าสิ่งที่ตัวเองพูดจริงหรือไม่จริง และคุณรังสิมันต์โรมก็ออกมายืนยันว่ามีการไปพบคุณอนุทินจริง ๆ หลังจากนั้น ก็บอกว่าเป็นการคุยเรื่อง call center แต่ที่แปลกไปกว่านั้นคุณทอมเครือโสพลบอกยอมรับครับว่ามีการคุยเรื่อง call center แต่ก็มีการไปชื่นชมการทำงานของคุณอนุทินด้วย อันนี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยอยากให้เห็นภาพลักษณ์หลังจากนั้นฉากทัศน์ต่อมาคือเรื่องดีล7ข้อ หัวข้อใหญ่ๆคือดีล7ข้อ ซึ่งคุณเท้งเองก็ไม่รู้ว่าไปดีลเนี่ยสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เพียงแต่ว่าณเวลานั้นก็ไปพูดในรายการคุณสรยุทธ์ไว้ก่อน แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่ามันล่อนจ้อน มันหมดตัว วันนี้พรรคส้มเนี่ยเหมือนคนแก้ผ้า เพราะอะไรรู้ไหม สิ่งที่เราไม่เคยเห็นก็ได้เห็น หากเราสืบเนื่องสืบทอดมาเราจะเห็นอยู่หนึ่งเรื่อง เราไม่เคยเห็นพรรคส้ม มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เราไม่เคยเห็นพรรคส้มกระทำชำเราพรรคภูมิใจไทยด้วยวิธีการทางกฎหมาย เราไม่เคยเห็นนะครับ แต่กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณร้องศาลรัฐธรรมนูญบ้าง คุณไปร้องศาลปกครองบ้าง แต่กับพรรคภูมิใจไทยไม่ว่าจะเป็นคดีใหญ่คดีเล็กคดีรองคดีกลาง หรือความผิดใดๆเราไม่เคยเห็น ที่สำคัญไปกว่านั้นอยากจะชวนให้คิดครับ คิดเรื่องไหน คิดให้เห็นว่าตอนที่คุณไอซ์รัชนกเนี่ยทำเรื่องกระทรวงแรงงานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของประกันสังคม ก็ไปแตะต้องแต่คุณสุชาติชมกลิ่น ไม่มีการไปแตะต้องคุณพิพัฒน์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีแรงงานในค่ายภูมิใจไทยที่ดำรงตำแหน่งณขณะนั้น ชัดเจนไปมากกว่านั้นครับ เราได้เห็นอะไรรู้ไหม เราได้เห็นว่าคดีเขากระโดง ถูกมองว่าเป็นเกมการเมือง เราได้เห็นว่าการที่รองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยท่านภูมิธรรมเนี่ยพี่อ้วนเนี่ย เราได้เห็นว่าการที่สำนักงบประมาณมีการส่งหนังสือมาหาพี่อ้วนภูมิธรรมเพื่อให้พี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยตรวจสอบเรื่องงบประมาณที่มันไปกระจุกอยู่ตามจังหวัดต่างๆสำนักงบเป็นคนพูดและพี่อ้วนเป็นคนมาทำ เพื่อให้เกิดความสุจริตและความโปร่งใสเพราะตอนนี้งบเนี่ยมันไปกระจุกแค่บางจังหวัดอบต.บางจังหวัดอย่างอบต.จังหวัด สุรินทร์อบต.จังหวัดบุรีรัมย์อบต.จังหวัดกระบี่หรืออบต.หลายๆจังหวัดเนี่ยมีการเขียนโครงการเข้ามาเป็นพันๆโครงการถามว่าภายใน1ปีเราจะ ทำกันทันไหม เป็นพันๆโครงการ1ปีมี365วัน ทำไปแล้ว 1,000 โครงการถามว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ไม่นับเนี่ยวันหยุดราชการไม่นับ เหลือเนี่ย200กว่าวันเนี่ย ต่อปีเนี่ยมันจะทำพันโครงการเป็นไปได้เหรอคุณเท้งกลับบอกว่าสิ่งที่งบประมาณไปกระจุกกระจุกกระจุกเนี่ยอย่าไปริดออกอย่าไปดึงออกเพราะว่าให้ตรวจสอบก่อนสิ่งที่คุณอนุทินทำไว้สิ่งที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยทำไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมนะอย่าเพิ่งไปดึงออกให้ตรวจสอบและมีการตอบกลับคุณภูมิธรรมว่าเป็นการแก้แค้นทางการเมืองผมจะบอกว่าสิ่งนี้อย่างอื่นคุณอาจจะมองเป็นการแก้แค้นทางการเมืองเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกแต่วันนี้สิ่งที่แปลกไปกว่านั้นคือเราได้เห็นส้ม เห็นคุณเท้งไปแบกคุณหนูส้มเน่าไปแบกกัญชาผมว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้น และเรื่องนี้เนี่ยมันผิดเต็มๆคือยื่นขาซ้ายยื่นขาขวาจะเดินหน้าหรือถอยหลังเนี่ยกรณีนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยก็ผิดเพราะงบมันลงไปในชุมชนซึ่งเป็นชุมชนอันเป็นฐานเสียงของตน และวันนี้คุณเท้งออกมาพูดแบบนี้เนี่ย มันเสียรางวัดนะครับ ผมเนี่ยต้องดีใจที่คุณเสียรางวัดแต่ผมเนี่ยกลับเสียใจที่คุณเสียอุดมการณ์ที่ผ่านมาคุณเสนอหน้ามาบอกเราตลอดว่าเพื่อไทยเสียอุดมการณ์เพื่อไทยเสียหลักการเพื่อไทยไม่ดีอย่างนั้นเพื่อไทยไม่ดีอย่างนี้วันนี้คุณเนี่ยทั้งเสียรางวัดเสียหลักการและเสียตัวตนตัวเอง ก็ฝากด้อมส้มไปพิจารณาผมไม่ว่าด้อมส้มหรอกนะเพราะด้อมส้มเขาเป็นคนมีสติปัญญานี่ เขาเลือกมากับมือเขากามากับมือเขาแบกด้วยปากแล้วก็ถากถางด้วยตา คุณก็คิดดู ว่าวันนี้เนี่ยคนที่คุณบอกว่าหลังตรงกว่าใครมีอุดมการณ์กว่าใครเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมมีความตรงไปตรงมาเนี่ยวันนี้แบกหนูแล้วนะครับ วันนี้แบกภูมิใจไทยแล้วนะ คุณเท้งทุกวันนี้นะ เหลืออย่างเดียวคือถอดเสื้อพรรคประชาชนไปสวมเสื้อสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยเหลืออย่างเดียวคือวางส้มและอมบ้องกัญชา ทุกวันนี้แทบจะเลียเสียหนูสุดๆแล้วผมไม่ไปว่าคุณอนุทินนะแต่ผมกำลังตำหนิคุณเท้ง ว่าณเวลานี้เนี่ยคุณผิดอุดมการณ์ไปเยอะผิดหลักการไปแยะ และที่พีคกว่านั้นเนี่ย คือเราไม่เคยเห็นคุณตรวจสอบอะไรเลยการอภิปรายไม่วางใจที่ผ่านมาก็อภิปรายเฉพาะนายกรัฐมนตรีการพูดคุยที่ผ่านมาก็พูดคุยเรื่องการตั้งรัฐบาลในฐานะฝ่ายค้าน เอาสิประเทศชาติ คุณหนูเนี่ยหลุดจากรัฐบาลมา กลายเป็นคุณเท้งมาชวนคุณหนูไปตั้งรัฐบาลทั้งๆที่เสียงก็ไม่เพียงพอเพราะผมนับแล้วนับอีกนับหน้านับหลังวันนี้เสียงคุณไม่ได้มี151เสียงนะพรรคประชาชนเสียงคุณนะวันนี้ในสภาเนี่ยคุณมีเท่าๆกับเพื่อไทยหรือเผลอๆน้อยกว่าเพื่อไทยด้วยเสียงคุณเหมือนจะมี142มั้งแต่เสียงเพื่อไทยก็น่าจะมีประมาณ142เดี๋ยวถ้าเราได้สสศรีสะเกษมาอีกเราจะมี143นั่นหมายความว่าเรามีเยอะกว่าคุณนะ และนี่ยังไม่นับ44สส ของคุณที่กำลังจะถูกอับไปหีพ้นไปอีกดังนั้นวันนี้ก็ต้องฝากครับนะขอมาอัดคลิปฝากให้หน่อยนะว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่วันนี้คุณเสียรางวัดไปเยอะครับนะแล้วใครที่จะมาบอกผมว่าผมบ้าน้ำลายผมมัวเมามอมเมาเนี่ยผมบอกว่าไปดูข้อเท็จจริงครับ คุณเท้งแบกคุณหนู นะคุณเท้งแบกคุณอนุทินนะกลายเป็นสลิ่มเฟส2ไปแบกบ้องกัญชาไม่เจ็บปวดไม่ระคายไม่ระแคะไม่อายไม่ด้าน ไม่รู้สึกรู้สาบ้างเหรอ เป็นผมผมอายนะฮะวันดีคืนดีเคยไล่เขาไปแล้ววันนี้ต้องไปจูบกับเขาและจูบไม่ว่าตอนนี้ทั้งจูบทั้งกอดแนบชิดสนิทกันนะนึกว่าเป็นคู่ผัวตัวเมียนึกว่าเป็นสามีภรรยารักกันซะยิ่งกว่าใครผมว่าทุกวันนี้นะพรรคประชาชนเนี่ยรักภูมิใจไทยมากกว่าตอนเพื่อไทยรักภูมิใจไทยที่เป็นรัฐบาลอีก ก็แน่นอนนะฮะคนเขาสปีชีส์เดียวกันนะก็ขอให้อยู่กับเขากระโดงและมีความสุขกับหัวสวยังไงแล้วก็อย่าลืมเรื่องที่ดินลำตะคองที่เป็นเครื่องบินนะจ๊ะที่เอาไปทำทางเครื่องบินสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตจากลาไปก่อนขอให้มีความสุขนะ